เอาละค่ะ หลังจากที่ลิซ่าโพสต์ตำมะม่วงไทยแลนด์นะคะ กลายเป็นขึ้นเทรนด์ยอดฮิตแล้วนะคะ ตอนนี้กลายเป็นว่าทางร้านอาหารที่จังหวัดตรังก็เตรียมพร้อมต้อนรับลูกค้าเชื่อกระแสปังยอดขายเพิ่มอย่างแน่นอน ซึ่งลิซ่าวง แบล็คพิงค์ เป็นศิลปินชื่อดัง จากที่โพสต์ภาพตำมะม่วงบนจานสีขาวลายกราฟิกสีเขียว แล้วก็มีช้อนส้อมวางอยู่ด้วยนั้น พร้อมระบุข้อความว่าตำมะม่วงส่งตรงจากไทยแลนด์ กลายเป็นกระแสอีกครั้งจากครั้งก่อนๆ ไม่ว่าลิซ่าจะโพสต์เมนูไหนเมนูนั้นก็ขายดีในชั่วข้ามคืน โดยที่ร้านโกเปียคาเฟ่แอนด์เรสเตอรองซอยเทศบาลตำบลนายงเหนือ สิบหก อำเภอนายงจังหวัดตรังนะคะ อ่า ก็ได้เข้าครัวทำเมนู ส้มตำมะม่วง ให้เราดูกันค่ะ แล้วก็ตอนนี้ทางร้านก็บอกว่าส้มตำถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีอยู่แล้ว แต่หลังจากที่มีภาพและข่าวลิซ่าแบล็คพิงค์รับประทานตำมะม่วง ทางร้านซึ่งมีเมนูส้มตำต่างๆ และอาหารอีสานอยู่ในเมนูของร้านอยู่แล้วนั้น ตอนนี้ร้านก็ได้เตรียมวัตถุดิบสำหรับปรุงเมนูส้มตำเพิ่มจากปกติก็คือเช่นมะม่วงเบา มะละกอ ปลาร้า มะเขือเทศเป็นต้น โดย ทางร้านบอกว่าหลังจากที่ลิซ่าโพสต์ส้มตำ ตนเองก็ได้เตรียมวัตถุดิบไว้ตามกระแส เพราะลิซ่ารีวิวอะไรก็สะเทือนทันทีปังทุกอย่าง ตอนนี้ที่ร้านลูกค้านิยมสั่งตำมะม่วงมากขึ้น ซึ่งปกติที่ร้านก็มีเมนูพวกส้มตำและอาหารอีสานอยู่แล้ว สำหรับ signature ของร้านเราจะเป็นตำมะม่วงเบาค่ะ เป็นมะม่วงที่เก็บสดๆจากต้นที่ปลูกไว้หลังร้าน
ไม่มั่นใจเลยกองนั้นนะกองนั้นมันใจแรงได้
ตำสไตล์บ้านๆใส่กะปิลงไปด้วยนิดหน่อย ถือว่าเป็นสูตรดั้งเดิม ซึ่งขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ บางคนก็ชอบตำไทย ตำไทยปู และตำปลาร้า และหากหมดฤดูมะม่วงเบา ก็ทางร้านจะใช้มะม่วงน้ำดอกไม้ดิบ มะม่วงแก้วขมิ้นมาตำแทนก็ได้เหมือนกัน ส้มตำมะม่วงสำหรับจานนี้ที่เราเห็นในภาพเนี่ยนะคะ ขายในราคาจานละ หกสิบ บาท แล้วก็
มันมีก้าวไม่เยอะยังนี่
บอกเลยว่าเจี๊ยบชิมแล้วอร่อยมากค่ะ แซ่บ นัว สุดๆ ใครอยากชิม
รู้สึกน้ำลายสอไหมคะ
มา ต้องมาทานกันได้ที่ร้านโกเปียค่ะ
น้ำลายไหล
แล้วก็ทางนี้ ทางเจ้าของร้านก็อยากขอบคุณน้องลิซ่านะคะ ที่ชูอาหารไทยให้เป็นที่รู้จักยิ่งขึ้น ตั้งแต่
กองนั้นนะกองนั้นมันใจแรงได้
ข้าวเหนียวมะม่วงลูกชิ้นทอด หมูกระทะ จากกระแสทำให้อาหารไทยขายดีขึ้นอย่างต่อเนื่องมาตลอดเลยค่ะ
อยากให้เดินมานะ ได้ได้ได้
อุ้ยดูภาพแล้วยิ่งแซ่บค่ะ เห็นแล้วยังน้ำลายไหลอยู่เลย อยากกินอีกค่ะ ยังไงมาฟัง ลูกค้า น้องที่มานั่งทานนะคะ มาบอกกันว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
อร่อยมากค่ะ ตั้งแต่พี่ลิซ่านำเสนออาหารไทยหนูกินตำมะม่วงบ่อยมาก มาอร่อยได้นะคะที่ร้านบ้านโกเปียกค่ะ
ร้านเป็นยังไงบ้าง
ตำมะม่วงกระแสลิซ่าตอนนี้คือทางร้านก็เตรียมวัตถุดิบไว้รอรับตามกระแสค่ะ เพราะว่าเอ่อลิซ่ามาทีไรก็ <laughs> ปังปังทุกอย่างนะคะ ทุกเมนูค่ะ ก็มาเรื่อยๆค่ะตำมะม่วงก็ปกติก็ร้านเราก็มีเมนูส้มตำอยู่แล้วนะคะ อ่า ตำมะม่วงถ้าของทางร้านจะมีอ่าตัวนี้เป็นตำมะม่วงเบาค่ะ ตำมะม่วงเบาเป็น แบบบ้านๆจะใส่กะปิด้วยนิดนึงค่ะ แต่ถ้าหมดหน้ามะม่วงเบาเราก็จะมีมะม่วงพวกแก้วขมิ้นน้ำดอกไม้ที่สามารถนำมาใช้ทำส้มตำได้ค่ะ
อันนี้เราปลูกเองใช่ไหมคะ
ค่ะม่วงเบาปลูกเองค่ะมีหลังบ้านค่ะ ขอบคุณน้องนะคะที่ ชู อาหารไทยได้ ตลอดเลย ทั้งตั้งแต่ข้าวเหนียวมะม่วงลูกชิ้นทอด อะไรหลาย ๆ อย่างหมูกระทะ แล้วก็ยังมารวมมาถึงส้มตำด้วย <laughs> ผลพลอยได้ จากมาจากน้องทำให้อ่าร้านค้าอาหารไทยขายดีขึ้นค่ะ
ก็มีทั้ง
ตำไทยก็ได้ค่ะ ไทยปูใส่ปลาร้าก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นสูตรดั้งเดิมแบบมะม่วงเบาก็คือจะใส่กะปินิดนึง ค่ะ
เตรียมรองรับออเดอร์เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ เตรียมพร้อมค่ะ
ตรังสตอรี่ รายงาน